เมื่อกลุ่มนักศึกษาต้องเข้าไปทัศนศึกษาในป่าอาถรรพ์จนพวกเขาได้เจอกับอาถรรพ์ของป่าและถูกฆาตกรโรคจิตตามไล่ฆ่าทีละคนพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดออกมาจากป่าได้หรือไม่
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์เรื่องวูปิดป่าหลอนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้แต่ถ้าใครอยากรับฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอมีชื่อว่ากีตาร์ซึ่งเธอกำลังดูประกาศผ่านโลกโซเชียลที่ประกาศรับสมัครผู้กล้าเข้าป่าดงพงไพรและเจอกันพรุ่งนี้หน้าชมรมซึ่งขณะนั้นวิดีโอโปรโมทคลิปก็ได้มีรูปหน้าผีขึ้นมาจนทำให้กีตาร์นั้นถึงกับตกใจและนำหมอนมาปิดไปที่ใบหน้าของตัวเองและขณะนั้นประตูห้องของกีตาร์ก็เปิดขึ้นซึ่งมีใบหน้าของผีที่โผล่เข้ามาจนกีตาร์นั้นกรี๊ดลั่นและจู่ๆไฟห้องเธอก็ติดเพราะมีใครบางคนนั้นเปิดขึ้นมาซึ่งผีที่เธอได้เห็นยืนอยู่หน้าประตูนั้นก็คือลุงของเธอนั่นเองที่มาบ่นกีตาร์ว่าเล่นคอมก็ไม่ยอมเปิดไฟและฝนตกแรงขนาดนี้เสื้อผ้าก็ไม่ยอมไปเก็บและวันต่อมาเมื่อทุกคนได้เห็นประกาศที่จะรับผู้กล้าเข้าไปล่าท้าลองในป่าอาถรรพ์จนมีคนสนใจมากมายและมารวมตัวกันที่หน้าชมรมรุ่นพี่ที่ตั้งชมรมนี้ขึ้นมาประกอบไปด้วยเบิมเปาและบูมแต่ก็มีนักศึกษาหลายคนที่มองว่ามันเป็นเรื่องลวงโลกเพราะที่พวกรุ่นพี่โฆษณากันว่าป่านี้ถ้าใครเข้าไปแล้วจะไม่ได้กลับออกมาอีกจนทำให้มีทั้งคนเชื่อและคนที่ไม่เชื่อหนึ่งในนั้นก็มีเปียกชายหนุ่มที่ไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องป่าอาถรรพ์อะไรนี้เลยและก็มีกลุ่มหญิงสาวที่สนใจเกี่ยวกับกิจกรรมนี้พวกเธอมีชื่อว่าจูนแป้งแล้วก็เอส่วนกีตาร์นั้นหลังจากที่เธอได้ดูประกาศเมื่อคืนเธอก็มายืนรวมตัวที่หน้าชมรมด้วยและลุงของเธอนั้นก็เข้ามาพูดจาถากถางกีตาร์ว่ากีตาร์นั้นไม่กล้าไปหรอกซึ่งกีตาร์เธอมีอาการแพนิคและมือของเธอนั้นจะสั่นอยู่ตลอดเวลาเวลาที่เธอรู้สึกกังวลอะไรบางอย่างหลังจากนั้นเปาก็พูดท้าทายรุ่นน้องกลุ่มหนึ่งว่ากล้าเข้าป่านี้หรือเปล่าซึ่งออสชายหนุ่มที่กำลังยืนอยู่เขาก็รับคำท้าของรุ่นพี่ว่าเขาไม่กลัวอยู่แล้วเขาจึงหันไปถามกับโจและออยเพื่อนสนิทของออสว่าพวกเขาจะไปด้วยหรือเปล่าโจก็บอกว่าถ้าออสไปเขาก็กล้าไปซึ่งออยนั้นก็บอกว่าไปอยู่แล้วส่วนเปียกนั้นเขาไม่เชื่อเรื่องป่าอาถรรพ์อะไรนี่และบอกว่าเขาคงไม่ไปหรอกป่าอะไรไปแล้วไม่ได้กลับใครจะบ้าไปและเปียกก็บอกว่าถ้าพวกมันไปก็ดีจะได้ไม่ต้องกลับมาอีกซึ่งขณะนั้นกลุ่มของจูนแป้งและเอก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ซึ่งแป้งก็ห่วงแต่แต่งหน้าและไม่ได้สนใจอะไร
Speaker, speaker.
เอและจูนจึงมาคุยกันว่ากิจกรรมนี้มันมีอะไรแปลกๆจูนจึงถามแป้งที่กำลังแต่งหน้าอยู่ว่าแป้งนั้นกล้าไปหรือเปล่าแป้งจึงบอกว่าเธอกล้าอยู่แล้วจนทำให้จูนและเอต้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยหลังจากนั้นทุกคนที่ตบปากรับคำก็มาขึ้นรถไฟในวันต่อมาเพื่อจะเดินทางไปที่ป่าอาถรรพ์แห่งนั้นซึ่งรุ่นพี่ก็มีแต่เบิ้มคนเดียวเท่านั้นที่ไปส่วนกลุ่มของออสก็มีแค่ออสและออยที่ไปเพราะว่าโจนั้นแม่ไม่อนุญาตให้ไปจนทำให้สมาชิกทั้งหมดเหลือเพียงแค่แปดคนเท่านั้นที่ร่วมทริปไปในครั้งนี้ซึ่งเปียกกับออสนั้นเขาทั้งสองคนนั้นไม่ถูกกันเพราะทั้งคู่แอบชอบเอเหมือนกันทั้งคู่และสาเหตุที่เปียกนั้นไปด้วยเป็นเพราะว่าเอนั้นร่วมทริปนี้ไปด้วยเขาจึงตัดสินใจที่จะไปซึ่งขณะที่เปียกและออสนั้นกำลังทะเลาะกันจูนจึงพูดออกมาว่าไอ้สองคนนี้มันกัดกันอยู่ได้รู้งี้ถ้ารู้ว่าพวกมันไปฉันไม่ไปดีกว่าแป้งจึงบอกกับจูนไปว่าจูนก็รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ว่ามีใครไปบ้างแต่จูนก็ตัดสินใจที่จะไปเองซึ่งทำให้จูนและแป้งนั้นเถียงกันเบิ้มจึงใช้สิทธิ์ที่ตัวเองนั้นเป็นรุ่นพี่บอกให้พวกเธอนั้นเกรงใจเขาบ้างหลังจากนั้นรถไฟก็เดินทางมาถึงจุดนัดพบพวกรุ่นน้องจึงบอกให้เบิ้มนั้นพาเข้าไปในป่าได้แล้วแต่เบิ้มก็บอกว่าเขากำลังรอนายพรานอยู่ซึ่งจะมีนายพรานนำทางไปเพื่อเข้าป่าแห่งนั้นหลังจากนั้นเปียกและออสก็แย่งช่วยกันถือกระเป๋าเอแต่เอเธอก็ปฏิเสธออยสังเกตเห็นว่ากีตาร์นั้นมีอาการมือสั่นเขาจึงถามกีตาร์ไปว่าทำไมต้องสั่นมือด้วยกีตาร์จึงตอบกับออยแบบกวนๆไปว่าไม่ให้สั่นมือแล้วจะให้สั่นตีนไงหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางมาถึงจุดนัดพบกับนายพรานซึ่งในการเดินทางครั้งนี้จะมีนายพรานและผู้ช่วยแซมที่จะร่วมเดินทางไปด้วยซึ่งผู้ช่วยแซมเมื่อเขาเห็นจูนเขาก็รู้สึกตกหลุมรักจูนในทันทีเพราะว่าจูนนั้นเซ็กซี่มากจนเบิ้มที่แอบชอบจูนเหมือนกันจึงหันไปคุยกับเปียกว่าผู้ช่วยแซมนั้นมองจูนแปลกๆหลังจากนั้นนายพรานก็พาทุกคนเดินทางเข้าไปในป่าแห่งนั้นแต่ก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่มาปิดกั้นเส้นทางและไม่ให้พวกเขาเดินผ่านเข้าไปเพราะว่าป่าเขตนี้ที่กรมป่าไม้ได้ดูแลอยู่ถูกปิดและไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวแต่ด้วยความที่นายพรานนั้นรู้จักกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเขาจึงขอร้องให้เจ้าหน้าที่นั้นเปิดทางให้เขาเข้าไปเจ้าหน้าที่จึงยอมให้เข้าไปได้และบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นหลังจากนั้นนายพรานก็พาทุกคนเดินทางเข้ามาในป่าอาถรรพ์แห่งนี้จูนจึงถามกับนายพรานไปว่าป่านี้ที่เขาว่ามีอาถรรพ์มันจริงหรือเปล่านายพรานจึงบอกไปว่ามันเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากให้ทุกคนนั้นไม่ต้องไปสนใจซึ่งจู่ๆฟ้าก็มืดลงแล้วก็มีลมพัดมาอย่างแรงแซมก็ตกใจกับอะไรบางอย่างเมื่อเขาหันไปเจอกับศาลเพียงตาเขาจึงหันไปถามกับนายพรานว่าไหนบอกว่าจะไม่มาทางนี้ไงนายพรานจึงบอกว่าเขาก็อยากลองเปลี่ยนเส้นทางดูบ้างหลังจากนั้นทุกคนก็เดินทางกันต่อซึ่งเอนั้นก็เดินสะดุดล้มกับอะไรบางอย่างเมื่อแป้งได้ลองหาดูว่าเอนั้นสะดุดอะไรเธอก็จับขึ้นมาและพบกับโครงกระดูกจนทำให้เธอนั้นถึงกับร้องลั่นเอและแป้งจึงวิ่งหนีออกจากจุดนี้ไป ส่วนจูนก็ได้ผู้ช่วยแซมและเบิ้มเข้ามาช่วยพยุงเอาไว้แต่เธอนั้นก็ไม่ค่อยพอใจที่ทั้งคู่นั้นมาแตะต้องตัวเธอซึ่งนายพรานเขาก็บอกกับทุกคนไปว่าโครงกระดูกที่ทุกคนได้เห็นนั้นมันไม่ใช่โครงกระดูกคนแต่มันเป็นโครงกระดูกควายป่าเพราะเขาจำลักษณะโครงกระดูกมันได้ดีเมื่อทุกอย่างคลี่คลายลงออยจึงบอกกับนายพรานไปว่าให้เราเดินทางกันต่อนายพรานจึงบอกว่าออยนั้นดูเป็นคนมีความคิดดีและชวนออยให้มาเป็นผู้ช่วยเขาออยจึงบอกว่าเขาจะต้องไปเรียนต่อต่างประเทศคงมาเป็นผู้ช่วยนายพรานไม่ได้และนายพรานก็พาทุกคนเดินทางกันต่อซึ่งนายพรานนั้นเขาก็ได้พบว่าตัวเองนั้นวนกลับมาที่เดิมเขาจึงนำมีดมาสลักไปที่ต้นไม้เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองนั้นหลงทางหรือไม่และนายพรานก็พนมมือขึ้นมาและท่องคาถาอะไรบางอย่างจากฟ้าที่กำลังมืดมนอยู่จู่ๆฟ้ามันก็สว่างขึ้นมาและพวกเขาก็เดินทางมาถึงลำธารสาวๆจึงลงไปเล่นน้ำกันซึ่งขณะที่จูนแต่งตัวในชุดเซ็กซี่ของเธอและกำลังนั่งเล่นน้ำอยู่นั้นก็มีสายตาคู่หนึ่งที่กำลังจับจ้องมองจูนอยู่นั่นก็คือผู้ช่วยแซมนั่นเองและในคืนนั้นพวกผู้หญิงก็ได้นอนหลับกันอยู่ในเต็นท์ส่วนพวกผู้ชายก็มานั่งดื่มกันอย่างเมาไม้ที่นอกเต็นท์นายพรานจึงเข้ามาบอกให้ทุกคนนั้นไปนอนได้แล้วเดี๋ยวเขาจะเฝ้ายามให้เองเมื่อทุกคนไปเหลือเพียงแค่ผู้ช่วยแซมเท่านั้นผู้ช่วยแซมจึงถามกับนายพรานไปว่าเขาทำงานกับนายพรานไม่ดีหรอทำไมนายพรานถึงอยากเปลี่ยนผู้ช่วยนายพรานจึงบอกว่าไม่ใช่ว่าแซมนั้นทำงานไม่ดีแต่ต้องบอกว่าผู้ช่วยแซมนั้นมาเป็นภาระให้กับเขามากกว่าซึ่งก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างนายพรานกับผู้ช่วยเท่านั้นและผู้ช่วยแซมก็ขอตัวไปนอนหลังจากนั้นนายพรานเขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ไกลๆและจู่ๆนายพรานก็ร้องลั่นออกมาเรื่องราวตัดมาที่เช้าวันต่อมาขณะที่เอเธอกำลังนำโทรศัพท์มาถ่ายรูปเล่นเธอจึงได้พบกับศพของนายพรานที่ถูกมีดปาดคอจนตายเธอจึงร้องกรีดจนทุกคนนั้นวิ่งมาตามเสียงของเอจนทุกคนได้พบกับศพของนายพรานและทุกคนก็มาช่วยกันขุดหลุมฝังศพนายพรานซึ่งขณะนั้นเองกีตาร์เธอก็มีอาการแพนิคและมือของเธอก็สั่นอย่างแรงอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นกำลังกังวลที่มีคนตายก็เป็นได้ผู้ช่วยแซมจึงจำเป็นต้องพาทุกคนนั้นเดินทางกลับเพราะทุกคนนั้นรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากขณะที่ผู้ช่วยแซมกำลังพาทุกคนนั้นเดินทางกันต่อก็มีหลายคนคุยกันว่าที่นายพรานนั้นตายเป็นฝีมือของใครกันแน่เพราะว่าในป่านี้ก็ไม่มีใครนอกจากพวกเขาหรือว่าจะเป็นพวกเรากันเองเมื่อพวกเขาได้เดินทางกันมาจนถึงตอนเย็นผู้ช่วยแซมจึงให้ทุกคนนั้นพักผ่อนกันที่นี่ก่อนและพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางกันต่อเพราะว่าเอนั้นมีอาการปวดท้องจนทำให้ออสและเปียกแย่งกันดูแลเอ ในคืนนั้นสาวๆก็ได้มานอนรวมกันหลังจากนั้นเอเธอก็ได้ยินเสียงของใครบางคนที่เดินไปเดินมานอกเต็นท์เธอจึงลุกออกมาจากเต็นท์เพราะคิดว่าเป็นผู้ช่วยแซมที่อาจจะหิวและหาของกินอยู่เธอจึงนำอาหารออกมาให้ผู้ช่วยแซมแต่จู่ๆเธอก็ได้เห็นกับอะไรบางอย่างและเรื่องราวก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาซึ่งเอนั้นก็ได้กลายเป็นศพเรียบร้อยแล้วจูนที่เห็นว่าเอนั้นออกมาตั้งแต่ตอนกลางคืนและไม่ยอมปิดเต็นท์ด้วยเธอจึงเดินออกมาข้างนอกและได้พบกับศพของเอจนเธอนั้นร้องกรีดจนทุกคนนั้นได้ออกมาพบว่าเอนั้นตายไปแล้วเปียกที่รับไม่ได้ที่เอนั้นได้เสียชีวิตไป เขาจึงอุ้มตัวของเอและบอกว่าเขาจะไปหาคนช่วยทุกคนจึงพยายามห้ามเปียกไว้ว่าอย่าทำแบบนี้เลยเอนั้นเขาตายไปแล้วเปียกจึงเล่าให้ทุกคนฟังว่ารู้ไหมว่าเขานั้นซื้อแหวนไว้ให้เป็นของขวัญวันรับปริญญาของเอเพราะพวกเราใกล้จะได้รับปริญญากันแล้วแต่เอนั้นต้องมาตายไปซะก่อนผู้ช่วยแซมกับเบิ้มจึงมาช่วยกันขุดหลุมฝังศพเอแป้งและจูนจึงมาคุยกันเกี่ยวกับสาเหตุที่เอนั้นตายแป้งจึงบอกไปว่าเธอสงสัยผู้ช่วยแซมเพราะว่าผู้ช่วยแซมนั้นแปลกๆอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ฆ่าเอซึ่งขณะนั้นผู้ช่วยแซมและเบิ้มก็ได้แอบฟังที่แป้งพูดกับจูนอยู่และพวกเขาก็เปลี่ยนประเด็นคิดว่าอาจจะเป็นพวกเรากันเองก็ได้ซึ่งพวกเธอทั้งสองคนก็สงสัยกีตาร์ซึ่งกีตาร์ก็ได้ยืนแอบฟังจูนและแป้งนั้นคุยกันและเธอก็มีอาการมือสั่นอย่างแรงหลังจากนั้นผู้ช่วยแซมก็พาทุกคนนั้นเดินทางกันต่อเมื่อถึงตอนเย็นเปียกจึงบอกกับทุกคนว่าเราควรหยุดพักกันก่อนเพราะว่าตอนนี้อาหารของพวกเรากำลังเริ่มหมดกันแล้วแป้งจึงบอกว่างั้นคืนนี้เราจะไม่นอนกลางเต็นท์กันเพราะว่าเวลาเรานอนกลางเต็นท์ชอบมีคนตายถ้าเรานอนอยู่รวมๆกันเราจะได้ช่วยกันดูด้วยหลังจากนั้นจูนเธอจึงลงมาเล่นน้ำที่ลำธารซึ่งเปียกนั้นก็ได้ตามจูนมาและทั้งคู่ก็สบายเฮกันอย่างเมามันซึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังสบายเฮกันอยู่นั้นแซมที่กำลังแอบดูจูนอาบน้ำอยู่เขาก็รู้สึกโกรธเปียกมากที่เปียกมามีอะไรกับจูนหญิงสาวที่ผู้ช่วยแซมนั้นแอบชอบผู้ช่วยแซมที่ไปเก็บฟืนมาด้วยความที่เขารู้สึกโกรธเขาจึงโยนฟืนกองนั้นใส่กองไฟจนไฟนั้นแตกกระจายเกือบโดนหน้าของทุกคนจนถึงเช้าวันต่อมาทุกคนก็พบว่าไม่มีใครตายและคิดว่าไอเดียของแป้งที่มานอนรวมกันมันใช้ได้ผลแซมจึงบอกให้ทุกคนนั้นไปล้างหน้าล้างตาแล้วเราจะได้เดินทางกันต่อขณะที่จูนมาล้างหน้าที่ลำธารเมื่อเธอมองลงน้ำเธอก็เห็นว่ามีชายคนหนึ่งที่มีตาสีส้มคล้ายกับตาของเสือที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำและเข้ามาทำร้ายเธอเมื่อทุกคนมาตามหาจูนก็พบว่าจูนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเบิ่มจึงคิดว่าผู้ช่วยแซมที่มาเจอศพของจูนก่อนเป็นคนทำซึ่งขณะนั้นผู้ชายคนนั้นที่มีตาสีส้มเขาก็มองมาทางแป้งซึ่งแป้งได้เห็นเธอก็กรี๊ดลั่นผู้ช่วยแซมคิดว่าแป้งนั้นเห็นอะไรบางอย่างตรงซอกต้นไม้ เขาจึงนำกิ่งไม้ไปคุ้ยลงตรงเศษไม้ตรงต้นไม้ต้นนั้นซึ่งจู่ๆก็มีงูโผล่ออกมาและจะฉกผู้ช่วยแซมแต่งูตัวนั้นก็เลื้อยหนีไป ทุกคนคิดว่าผู้ช่วยแซมนั้นเป็นคนฆ่าจูนแต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำส่วนออสก็สงสัยเบิ้มเพราะว่าเบิ้มนั้นพาทุกคนเข้ามาในป่าแห่งนี้แต่เบิ้มเขาก็บอกว่าที่เขาพาเข้ามานี้เขาไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเลยเพียงแค่นึกสนุกสนุกเท่านั้นเปียกจึงมาห้ามทุกคนว่าอย่าทะเลาะกันและให้เร่งเดินทางกันต่อจะได้ออกจากป่าแห่งนี้ผู้ช่วยแซมจึงพาทุกคนนั้นเดินทางกันต่อผู้ช่วยแซมแยกตัวออกไปหาฟืนเพื่อจะมาก่อไฟในคืนนี้และเขาก็ตะโกนลั่นป่าและก็เอามีดมาสับที่ฟืนนั้นอย่างบ้าคลั่งหลังจากนั้นเขาก็ไปหากล้วยเพื่อมาเป็นอาหารในคืนนี้ซึ่งขณะนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งกระโดดลงมาจากต้นไม้และนำมีดมาปาดคอผู้ช่วยแซมจนเขาเสียชีวิตลงซึ่งคนที่มาพบศพผู้ช่วยแซมเป็นคนแรกนั่นก็คือออสนั่นเองเรื่องราวตัดมาที่กรมป่าไม้และลุงของกีตาร์ซึ่งลุงของกีตาร์นั้นต้องการให้เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ไปตามหากลุ่มนักศึกษาที่หายตัวไปหลายวันพวกเขาที่ถูกหัวหน้าสั่งมาเช่นเดียวกันว่าให้ช่วยตามหาเด็กๆจึงออกเดินทางเข้าป่าเพื่อมาตามกลุ่มของนักศึกษากลับไปหลังจากที่ผู้ช่วยแซมได้เสียชีวิตไปแล้วเบิมจึงมาคุยกับทุกคนว่าเราจะต้องออกจากป่านี้ให้ได้แต่มันเสียอย่างเดียวตรงที่เราไม่มีใครรู้เส้นทางกันเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนานาในป่าแห่งนี้ทำให้พวกเขานั้นรู้สึกจิตตกเป็นอย่างมากซึ่งแป้งเพียงแค่เธอได้ยินเสียงนกที่ร้องในตอนกลางคืนเธอก็กรีดลั่นออกมาเช้าวันต่อมาขณะที่ออสและเปียกมาช่วยกันหาอาหารเปียกเขาจึงตัดสินใจขอโทษออสในสิ่งที่เขานั้นเคยพูดไม่ดีกับออสในตอนที่เขานั้นแย่งออสจีบเอออสก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกเปียกจึงถามไปว่าและออสนั้นจะไม่ขอโทษเขาบ้างหรอออสเขาก็ตีเนียนแล้วก็ไม่ยอมขอโทษเปียกเปียกจึงบอกไปว่ามึงอย่ามาเสียดายในวันที่กูไม่อยู่ให้มึงนั้นขอโทษกูก็แล้วกันหลังจากที่เปียกกับออสเดินแยกกันไป จู่ๆเปียกเขาก็เดินไถลตกลงมาที่ด้านล่างแต่ก็คว้าต้นไม้เอาไว้ได้ซึ่งก็มีมือมือหนึ่งมาดึงเปียกขึ้นไปเปียกจึงคิดว่าเป็นออสและบอกให้ออสนั้นดึงเขาขึ้นไปแต่เมื่อเปียกนั้นหันมาเขาก็พบว่ามือที่ดึงเขาอยู่นั้นมันไม่ใช่ออสและเปียกเขาก็ตะโกนลั่นป่าซึ่งออสและออยที่ตามหาเสียงของเปียกก็ได้พบแต่ร่างของเปียกที่ไร้วิญญาณเพราะเปียกนั้นเสียชีวิตจากการถูกปาดคอไปแล้วจนทำให้ออยและออสนั้นเสียใจมากพวกเขาจึงมาช่วยกันฝังศพของเปียกและจู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงของใครบางคนที่วิ่งอยู่ในป่าทุกคนจึงคิดว่าเป็นฆาตกรพวกเขาจึงพากันวิ่งหนีออกไปส่วนเจ้าหน้าที่ป่าไม้กับลุงของกีตาร์พวกเขาก็ได้ยินเสียงของช้างป่าที่กำลังวิ่งมาทางนี้พวกเขาจึงพากันวิ่งแยกย้ายกระเจิดกระเจิงหนีไปจนลุงของกีตาร์นั้นได้มาเจอกับกลุ่มของนักศึกษาแต่การที่ลุงของกีตาร์แต่งตัวเป็นหญิงและแต่งตัวเหมือนเสือดาวจึงทำให้ทุกคนนั้นคิดว่าเป็นผีบ้างคิดว่าเป็นเสือสมิงบ้างทุกคนจึงวิ่งหนีลุงของกีตาร์ไป กีตาร์เธอจึงมานึกดีๆว่านั่นไม่น่าจะใช่ผีหรอกแต่น่าจะเป็นลุงของกีตาร์มากกว่าพวกเขาจึงรู้ว่าตอนนี้คนที่ด้านนอกกำลังตามหาพวกเขาอยู่แต่เมื่อพวกเขานั้นย้อนกลับมาหาลุงของกีตาร์ก็พบว่าลุงของกีตาร์นั้นได้ถูกปาดคอและกลายเป็นศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนคนที่เหลือก็วิ่งตามหากรมป่าไม้แต่ก็พบว่ากรมป่าไม้นั้นก็ได้เสียชีวิตไปหมดแล้วเช่นเดียวกันพวกเขาจึงตัดสินใจเดินทางกันต่อทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเส้นทางนั้นมันจะไปสู่ทางออกหรือไม่ซึ่งแป้งเธอก็ข้อเท้าแพงและไม่สามารถเดินต่อไปได้ออสออยและกีตาร์จึงแยกย้ายกันหาอาหารซึ่งออสนั้นเขาก็ปีนขึ้นไปเก็บผลไม้ที่บนต้นไม้และพลัดตกลงมาจนร้องลั่นเสียงดังจนทำให้ทุกคนนั้นวิ่งมาตามเสียงของออสเพราะคิดว่าออสนั้นมีอันตรายจนเบิ้มที่เฝ้าแป้งอยู่ก็ปล่อยให้แป้งนั้นอยู่คนเดียวจนแป้งนั้นได้เจอกับฆาตกรที่นำมีดเข้ามาทำร้ายเธอเมื่อทุกคนวิ่งมาตามเสียงของแป้งก็พบว่าแป้งนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเบิ้มจึงถามไปว่าแล้วออสหายไปไหนออยจึงบอกว่าออสนั้นขอตัวไปฉี่ขณะที่ออยกำลังจะลุกไปตามหาออสแต่ออสก็เดินเข้ามาพอดีออสนั้นไม่ค่อยจะสนใจกับการที่แป้งนั้นเสียชีวิตไปเพราะเขาคิดว่าแป้งนั้นไม่ทำตัวให้เป็นประโยชน์และชอบทำตัวถ่วงออสจึงแยกตัวออกไปเพื่อหาผลไม้ต่อซึ่งขณะนั้นฆาตกรก็นำมีดมาฟันไปที่อกของออสเมื่อออสพยายามวิ่งหนีเขาก็ถูกมีดของฆาตกรนั้นปามาปักที่กลางหลังของออสจนออสได้เสียชีวิตไป ออยที่วิ่งตามออสมาก็พบว่าออสนั้นกลายเป็นศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเบิร์มกับกีตาร์ที่ตามมาจนพบศพของออสพวกเขาก็คิดว่าออยนั้นเป็นคนทำทุกคนจึงโบยความผิดให้กันเองว่าอาจจะเป็นใครคนหนึ่งในนี้ก็ได้ที่เป็นคนฆ่าออสจนพวกเขานั้นทะเลาะกันใหญ่โตจนถึงกับจะไม่ร่วมเดินทางไปด้วยกันแล้วและตัดสินใจว่าต่างคนต่างแยกเดินทางทางใครก็ทางมันซึ่งออยที่แยกตัวออกมาเขาก็ถูกฆาตกรไล่ล่าเมื่อออยพยายามที่จะวิ่งหนีเขาก็ถูกมีดของฆาตกรนั้นปามาปักที่หลังจนออยนั้นเสียชีวิตส่วนเบิ้มก็ถูกฆาตกรมาจับที่ด้านหลังของเขาไว้และกดตัวของเบิ้มนั้นชนกับต้นไม้เบิ้มพยายามดิ้นจนหลุดมาได้แต่เขาก็ไม่พบกับใครเมื่อเขาหันมาอีกฝั่งหนึ่งก็ถูกฆาตกรนั้นนำมีดมาปาดคอของเขาจนเขาเสียชีวิตลงส่วนกีตาร์ก็เดินไปจนพบกับฆาตกรที่กำลังจะไล่ฆ่าเธอแต่กีตาร์นั้นก็หลบได้ทันและวิ่งหนีออกมาแต่จู่ๆขณะที่กีตาร์นั้นเดินหนีมาได้เธอก็มีเลือดกระอักออกมาจากปากและก็ได้พบว่ากีตาร์นั้นถูกมีดของฆาตกรปักอยู่ตรงกลางหลังซึ่งเธอนั้นหนีมีดของฆาตกรไม่พ้นนั่นเองและกีตาร์ก็เสียชีวิตลงและเรื่องราวก็ตัดมาที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอมานั่งดูประกาศที่บอกว่ารับสมัครผู้กล้าเข้าป่าอาถรรพ์ปีสองของชมรมอนุรักษ์ป่าดงพงไพร ซึ่งขณะที่เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังอ่านประกาศอยู่นั้นฆาตกรก็มายืนมองเธอผ่านทางหน้าต่างห้องของเธอเมื่อเธอหันไปมองตรงหน้าต่างก็พบว่าฆาตกรนั้นหายตัวไปแล้วและภาพยนตร์เรื่องปิดป่าหลอนก็ได้จบลงซึ่งต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่หลังจากที่ออกฉายไปแล้วก็เกิดกระแสด้านลบด้วยเรื่องของบทบ้าง production บ้างเดี๋ยวผมจะขอสรุปให้ทุกคนได้ฟังสั้นๆกันแล้วกันนะครับผมว่าที่จริงแล้วเรื่องราวมันน่าจะเป็นแบบไหนซึ่งเรื่องราวมันจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับผมจากตัวภาพยนตร์แล้วเราจะได้เห็นฆาตกรน้อยมากและจะเห็นคนค่อยๆตายไปเองโดยที่เราแทบจะไม่เห็นตัวของฆาตกรเลยซึ่งฆาตกรนั้นมาไล่ฆ่าทุกคนนั้นด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบได้แต่เขามีแววตาคล้ายๆกับเสือซึ่งอาจจะเป็นได้ว่าเขานั้นอาจจะเป็นเสือสมิงหรืออาจจะเป็นคนบ้าคนหนึ่งที่มาไล่ฆ่าคนที่มาบุกรุกในที่ของเขาเท่านั้นซึ่งนักศึกษาทั้งแปดคนก็ไม่มีใครรอดออกมาได้เลยส่วนในตอนท้ายที่มีการประกาศให้เข้าไปในป่านี้ซึ่งเป็นกิจกรรมในปีที่สองแล้วและเป็นกิจกรรมของชมรมป่าดงพงไพรเหมือนเดิมซึ่งการที่พารุ่นน้องเนี่ยเข้าไปในป่าอาจจะเป็นแผนการของรุ่นพี่ที่เหลือที่ไม่ได้เข้าไปด้วยพวกเขาอาจจะต้องการให้รุ่นน้องเข้าไปตายซึ่งก็อาจจะมีคนเข้าไปตายอีกก็เป็นได้เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป